วันนี้เรามาทำกับข้าวให้น้องน้ำเหนือกันนะคะ แม่ก็ทำแช่แข็งไว้เรียบร้อยนะคะ วันนี้น้องจะทานผักรวมนะคะ เอามานึ่งเลย แม่ตั้งไฟไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามานึ่งกันหนึ่งสองสาม ชึบ อ๋อหลังจากนั้นปิดฝานะคะ เดี๋ยวเรารอให้ นิ่ม เดี๋ยวเรารอให้ละลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะคะ ระหว่างรอข้าวน้องน้ำเหนือก็อาบน้ำอยู่นะคะ ใช่ไหมลูก เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้
เอ้า ระหว่างรอข้าวน้องน้ำเหนือก็เล่นน้ำรอเลยครับ
เนาะบ่ได้เป็นพ่อคนก็บ่ได้อาบน้ำมาลูกกัน เนาะเออเนาะ
อากูเจ้าอะไอ้เหรอ
ครับผม
มันต้องมาค่ายกับคิดก่อน
เอามาดูชี
เจ็ดคนไง อ่ะพอละดิ
หลังจากนั้นเราก็มาเปิดดูข้าวกันนะคะ ว้าวควันเต็มเลย
นั่นก็ก็ก็ยังเย็นนี่
ลองเอาช้อนจับดูนะคะเริ่มนิ่มแล้วทุกคน เดี๋ยวเรานึ่งต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะยังไม่นิ่มดียังมีแข็งๆอยู่ หลังจากนั้นก็มาเปิดฝากันเลยแม่แอบมาคนบ้างแล้วนะคะ
ไปไอ้อะ
อ่าประมาณนี้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวรอให้ปิดไฟแล้วเดี๋ยวรอให้ น้องอุ่นๆสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะราดนมแม่นะคะ เสร็จแล้วแม่ก็จะใส่น้ำมันหนึ่งช้อนนะคะ แล้วแม่ก็จะราดด้วยน้ำนมแม่นะคะ
น้ำเลยน้ำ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 
อันนี้นมแม่แช่เย็นนะคะเลยเป็น ตะกอนนิดหน่อย หลังจากนั้นใส่ไข่แดงผงหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย ตับผงอีกหนึ่งช้อนแม่ให้สองช้อนเลยนะคะ ตับผงนี่แม่ทำเองนะคะ เสร็จแล้วอาหารของน้ำเหนือ ต้องให้พ่อช่วยจับมือไว้นะคะมาถามเจ้าตัวกันว่าอร่อยไหม อ้าปากเลย อ่ะเอามามามา เลอะหมดเลย อร่อยไหมครับเมนูวันนี้ ต้มผักรวม อืมอุ้ยไม่กินหรอ ไม่อร่อยเหรอครับ หืม เอาไม่เอ่ย หืม ไม่อร่อยหรอ ไม่กินเลยวันนี้ อร่อยไหมอร่อย หนูผมไม่ชอบกินผักเหรอคะ อร่อยไหม อืม ก็เหมือนจะอร่อยนะ แต่ดูทรงแล้วไม่อร่อยนะ อร่อยไหมคะ อ่า แม่ครับผมอยากกินเอาข้าวอร่อยอร่อยเหมือนวันนั้น ทำไมวันนี้มันไม่อร่อยล่ะคะ อ้าปากอ้าปากมันมีเขียวเขียวอะครับแม่แม่ <laughs> แสดงว่าไม่อร่อย <laughs> วันนี้ไม่อร่อยเหรอครับ อืม บ๊ายบายกันแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวมาดูตอนกินเสร็จนะคะ อิ่มแล้วครับ ผมก็จะมอมแมมแบบนี้นะคะ สรุปแล้วไม่อร่อยแต่หิวครับ <laughs>